สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx วันครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปถ้าผมออก mt10 ครับ น่าจะหมดแล้วมั้งตระกูล MT จะดูกันไหมเนี่ย ถ้าดูก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าถ้าผมออก mt10 ผมจะเจออะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันค่าน้ำมันค่า service อะไรต่างๆ จะเจออะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับพี่นัทขับ mt10 ครับไม
สวัสดีครับทุกคนส่วัสดีครับ
พี่นัทถามเลย
ครับอ่ะ
ทำไมต้อง mt10
อืมใจมันรักครับ
แค่นั้นเลย
ใช่ใจมันรัก
คันอื่นไม่มี
ใช่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยใจรักอย่างเดียวใจรักเท่านั้นเลยรถสุดที่รักเลยเนี่ยคันนี้
แล้วตอนแรกพี่ได้ขับอะไรมาก่อนไหม
ตอนแรกผมมาจาก แซด สองห้าศูนย์ครับ แซด สองห้าศูนย์ แล้วก็อัพมาเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ แอล อี ดี ใช่แล้วก็พักชักไปประมาณ สามสี่ ปีครับแล้วก็เพิ่งกลับมาได้ สองสาม เดือน mt10 หาเป็นปีอยู่คันนี้หานานหานานหายากมากหายากมากในตลาดแทบไม่มีเลยเดิมๆอย่างเงี้ย
อืมก็ หานาน อันนี้เป็นปีไหนนะพี่
อันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับ สองพันยี่สิบ
อ่าปีสองพันยี่สิบ อันนี้ราคามือหนึ่งปกติอยู่เท่าไหร่พี่
ใช่ มือหนึ่งหกแสนเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ไปหกแสนต้นๆครับอ่า
แล้วอันนี้พี่ได้มือหนึ่งมือสองมา
อันนี้ได้มือสองมาครับมือสองสามแสนถ้วนครับ
อันนี้เท่าไหร่ สามแสนถ้วน
ใช่คันนี้สามแสนถ้วน
ในปีไหนนั้นที่พี่ออกมา
ปีนี้
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่เพิ่งออกปีนี้ช่วงเมษาใช่
แต่ราคาตลาดก็ประมาณนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าปกติตัวนี้มันจะอยู่สามแสนห้าหมื่นเก้าพันที่เขาขายกันใช่แต่ผมได้สามแสน
อืม เย่อันนี้มาเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นห้าครับหมื่นห้า
โอ้ คุ้มจัดแต่น้อยสุดเคยเห็นไหมเท่าไหร่
จะเป็นปีสิบเจ็ดครับจะอยู่สองแสนเจ็ด
อัน อืม
ใช่แต่ก็ลึกๆใช้ได้อยู่ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยนะควิกชิปก็ไม่มีรู้สึกใช่ตัวปีสิบเจ็ดตัวแรกมัน
อ่ะ อืม แต่ราคาอยู่ประมาณสองกลางถึงสาม
ใช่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 ถึงสามกลางใช่
ประมาณนี้ แล้วก็ต้องดูเรื่องสภาพรถดูเรื่องอะไรอีก
ใช่
สเปคกันหน่อยครับพี่นัท
เก้าร้อยเก้าสิบแปดครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าหนักสองร้อยสิบกิโลใช่รวมของเหลวแล้วนะรวมของเหลวสองร้อยสิบกิโล
อืม อ่ะพี่นัทเข้ามาดูหน่อยสองร้อยสิบเลยเหรอพี่นัท
ใช่สองร้อยสิบ
แต่ถ้าตัวพี่นัทก็โอเคนะเข้าอยู่นะ
นี่ จะเป็นประมาณนี้ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นตัวผมเข้าไปขี่ก็ <laughs> แต่ถ้ามองมุมมองพี่มันรถมันใหญ่ไหมเอาจริง
ตัวน้อยหนึ่ง สำหรับพี่ก็ก็ใหญ่นะช่วงช่วงหน้านี้จะใหญ่นะครับก็ประมาณนี้
ๆนี่ ประมาณนี้
อ่าใช่
สบายๆเนาะพี่
ใช่สบายสบายครับไม่ต้องไม่ต้องก้มอย่างนี้
อืม
ได้
naked แต่ปัญหาคืออย่างที่บอกแหละ
ตรงๆใช่
naked จะโต้ลม
โต้ลมลมนี้เข้าหมดเลยนะลงร่องนี้โดนตัวเต็มๆเลยแบบว่าขับไปอยู่อย่างนี้เลยอะ ถ้าแบบถ้าปล่อยมือก็คืออยู่อย่างนี้เลย
แล้วเวลาพี่ออกที่ไกลนี่คือแบบปวดคออย่างเงี้ย
ใช่ ไม่นะเพราะว่าขึ้นอยู่กับหมวกด้วยครับถ้าหมวกหมวกไม่ไม่ดีมากก็จะแบบมันก็จะเมื่อยหน่อยแล้วก็ต้องต้องต้องเก่งใช่
ไม่ อ๋อ อืม
หมวกดีขึ้นไปหน่อยมันก็จะช่วยเราได้นิดนึงแบบเรื่องการลู่ลมอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ต้องแบบเกร็งคอสู้มากเพราะว่าเดี๋ยวนี้หมวกมันก็เบาขึ้นเยอะนะครับ
ชิวอันนี้ชิวเดิมปะ
อันนี้ชิวแต่งครับ
อ๋อแต่ชิวเดิมสูงขนาดนี้ไหม
ชิวแต่งชิวแต่งเบิกสูตร ไม่ชิวชิวเดิม
แค่นี้
ชิวเดิมแค่นี้ ตัดตอนลงไปแค่ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ยชิวเดิมเนี่ย
แต่ถ้ารถเดิมก็ควรใส่ไปใช่ไหมพี่นัท
ใช่ใช่
พอเปลี่ยนชิวมาก็ช่วยอยู่
ใช่ช่วยช่วยได้อยู่แต่
ช่วยได้เยอะเนาะ
คือถ้าถ้าผมสูงสักร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบอ่ะก็ก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าผมสูงสูงไปหน่อยหนึ่งมันเลย โดนเต็มหน้าผากเลยเวลาขับอะไรเงี้ยใช่
อ่า ระบบความปลอดภัยก็มีครบนะคนนี้คงไม่ต้องถามหรอกตัวพัน
ใช่มี ใช่ traction หนึ่งสองสามครับโหมดก็หนึ่งสองสามเหมือนกันแต่ว่าก็ เอ บี ซี แหละ
แล้วก็มาดูของที่เขาให้มากัน
ชุดนี้ก็คู่บุญครับคู่บุญยามาฮ่า
ปั๊มดาว
ปั๊มดาว
<gasps> มันดี
ใช้กับทุกรุ่นทุกตัวจริงๆใช่ใช่ของดีจริงๆเนี่ยก็ชอบเหลือเกินเนี่ยปั๊มดาวเนี่ยยามาฮ่าเนี่ย
ยัน อาร์ วัน นะพี่เนาะ แล้วมันดีใช่ไหมพี่สำหรับพี่
ใช้ได้นะใช้ได้สำหรับสำหรับผมก็โอเคครับจับจับได้ดีอยู่แต่ถ้าอยากดีกว่านี้ก็
อ่า
Brembo เปลี่ยนก็จะดีขึ้น
เป็นไงพี่
โช้คโอเคครับใช่ไม่แข็งมากไม่ย้วยมากกำลังดี
ไม่ต้องปรับด้วย
ใช่ไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับอะไร
อ่าทั้งหลังไหมหลังด้วยไหม
หลังหูหลังนี่ยิ่งนิ่มเลยใครมาซ้อนก็บอกว่าโอ้รถนิ่มมากเลยพี่อะไรเงี้ยนิ่งมากเลยอะไรเงี้ย
นิ่มเลย ขอสบายนึกว่า touring อะ
ใช่ใช่เขาไม่ค่อยบ่นกันนะเขาไม่ค่อยบ่นกันจากที่เคยแบบมีคนซ้อนมาอะไรเงี้ย
อ่า เออพี่นันผมถามหนึ่งไอ mt10 เนี่ยอันนี้เครื่อง อาร์ วัน ป่ะ
มันคือเครื่อง อาร์ วัน ครับแต่เป็น อาร์ วัน เอส
อาร์ วัน เอส หมายถึงยังไงคือ อาร์ วัน เอส
อาร์ วัน เอส มันจะเป็นสเปคที่ตอนลงมาเพื่อที่จะขายอินโดหรือมาเลนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็น อาร์ วัน เอส สีขาวขาวแดงแต่ทีนี้พอสีมันสวยเขาก็เลยเอามาทำเป็นตัว Anniversary ก็เลยเป็นสเปค อาร์ วัน ธรรมดา
อืม
อันนี้จะโดนตอนลงมาใช่
คือแรงม้าน้อยกว่า
ใช่ใช่น้อยกว่าอาร์วัน
แต่อาร์ วัน จะไม่ผิดน่าจะเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบเลยมั้ง
ลดลงมาอีกนิดนึง
ใช่อันนี้ร้อยหกสิบ
ให้มัน soft กว่าเดิมเวลาขับใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะไม่ torque มันจะไม่หนักเท่า อาร์ วัน ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าก็เอาเรื่องอยู่นะ torque torque เยอะกว่าแค่นิดๆหน่อยๆไม่ไม่ต่างกันมาก
อืม แต่สำหรับพี่ว่ามันดึงใช่ไหม
ดึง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 ใช้ได้เลยแบบว่าสนุกอ่ะ
อืม
ผมเป็นคนชอบขี่รถต้นอยู่แล้วครับสนุกดี
อ่าแล้วก็เสียงเครื่องมันเป็นอะไรนี่เนาะ ซี พี
ใช่ ที พี โฟร์ ใช่เหมือนกันเลยเหมือน อาร์ วัน เลยเด๊ะๆคล้ายๆกัน
ความร้อน mt10 กันพี่
จอดอยู่ก็ประมาณร้อยห้าครับ ร้อยห้าถ้าจอดติดไฟแดงอากาศร้อนๆในเมืองเลยนะร้อยสิบครับ
อืม
ขาสุกสุกเลยสุกแบบ
แล้วพี่ใส่ขาสั้นมา
แดง
ได้อยู่เนาะแถวนี้
สายชิวสายชิวสายชิว
เอาสายทิว
ได้อยู่ได้อยู่ร้อนร้อนมาก
แต่คือเออผมถามนิดนึงคือรถปกติ naked กับสปอร์ตเนี่ยคือถ้าสปอร์ตอ่ะมันจะมี fairing ครอบใช่ไหมแต่พอเป็น naked อ่ะมันไม่มีอันไหนมันระบายความร้อนได้ดีกว่า
ใช่ ถ้าเปิดโล่งแน่นอนอยู่แล้วครับระบายความร้อนได้ดีกว่าอยู่แล้วใช่ถ้าปิดคือถ้าสังเกตถ้าปิด
อืม
fairing มันจะมีหม้อน้ำตรงนี้หม้อเบลอเลยใช่เพราะเป็นตัวช่วยใช่อันนี้ดีกว่าเพราะมันโล่งครับลมมันก็จะมันก็จะกินลมเต็มๆเลย
อืม อืม แต่เวลาขับขี่มันก็ไม่ค่อยร้อนเนาะ
ใช่ก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าครับประมาณนี้
แล้วกินน้ำมันเท่าไหร่คันนี้
กินน้ำมันเหรอถ้าทางศูนย์เคลมไว้ก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง โลลิตรครับแต่ผมขี่ เจ็ดจุดหก โลลิตรครับผม
โอ้
สุดยอดใช่
เจ็ดจุดหก
เจ็ดจุดหก โลลิตรผมเคยทำได้ สิบสอง โลลิตรครั้งเดียวครับ
เรียกว่าประหยัดสุด
ครั้งเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นคือผมไม่เห็นเลขสิบสองอีกเลย เจ็ดจุดหก
<laughs> มัน
ตลอด
มันเฉลี่ยบอกหน้าจอเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มีมีหลักฐานนะครับมีหลักฐานถังสิบเจ็ดลิตรครับ
ว้า อ่า สิบเจ็ดลิตรนึงก็แป๊บเดียวหมดแล้วดิ
แป๊บเดียวก็หมดแล้วไม่ถึงสองร้อยโลด้วย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่นัทคือตอนเนี้ยเราเพิ่งไปออกทริปกันมาออกทริปประมาณอ่ะตีไปหกร้อยโลก็ได้อย่างเงี้ยพี่เสียค่าน้ำมันเท่าไหร่
อ่าอ่า ผมโดนไปเกือบ สองพัน ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
โอ้
แน่นๆเลยครับแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวนะ
อ่ะ
ค่าน้ำมันอย่างเดียวเอาเรื่องอยู่ครับ คิดดีๆนะฮะคิดดีๆ
คิดดีใช่ไหมพี่อันนี้จากใจเลย
คิดดีๆคิดดีๆ
เออแต่พี่ก็ยังรักอยู่
ใช่ใช่ใช่รักนะเนี่ยรักนะเนี่ยไม่รักไม่เอามาเนี่ยคันนี้ไม่รักไม่เอามา
เออแล้วถ้าเปลี่ยนท่อมันจะหนักกว่าเดิมไหมการกินน้ำมัน
อาจจะไม่ต่างมากครับมันมี ไอ ดี เสียวัดให้อยู่แล้วใช่เราไม่ได้ถอด ไอ ดี เสียออกใช่ถ้าถอดออกอาจจะได้เห็นห้าโลลิตรอยู่
อ๋อ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ก็คือพอๆอาร์
มีสิทธิ์
วัน เลยนั่นแหละ อาร์วัน
ใช่ใช่ใช่ขนาด
ก็ประมาณนี้แหละ
อาร์ วัน เขาเคลมไว้สิบโลลิตรผมไม่เคยเห็นคันไหนทำได้เลย
<laughs> เพราะว่าเขามันขี่ถนนแล้วเนาะ
ใช่ใช่
แม่งไปกับเพื่อนแป๊บเดียวแม่งก็ซัดกันหมดแล้ว
ใช่ พลังยามาฮ่าครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูรถคร่าวๆบ้าง mt10 ก็น่าจะเหมือนเลยนะพี่ไอ
เห็นเขาบอกว่าบัมเบิลบี
อ่า
ทรานส์ฟอร์เมอร์อะไรเงี้ยอารมณ์แบบทรานส์ฟอร์เมอร์แต่ผมก็ไม่รู้มันไปแนวนั้นได้ยังไงนะ
<laughs> ก็จริงนะพี่เออแต่นี่ก็คือพี่เน้นใช้งานเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้มีมากับรถไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ใช้งาน ใช่ไม่ไม่อันนี้ผมไปใส่เพิ่มมา
อ๋อก็คือ
พวกนี้ใส่เพิ่มมาหมดเลยคือรถมาแบบเดิมๆเลยไม่ได้แต่งอะไรสักชิ้นเลยไม่มีอะไรแต่งเลยคือเดิมหมดทุกชิ้นเลย
นี่มาดูหน้าจอกัน mt10 พี่นัทเปิดให้ดูหน่อยอ๋อกุญแจอยู่นี่
อ่าใช่นี่
ทำไม mt ก็ชอบทำกุญแจไว้ตรงนี้เนาะ
นี่เรื่องที่จะด่าก็คือเนี่ยสายคลัตช์เนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ทำไมมาฮะฮะเนี่ยดูที่เนี่ยเวลาเนี่ยถอดแล้วดูจะจะใส่
อ่ะ
เนี่ยต้องดึงอย่างเงี้ย และลำบากด้วยเนี่ยกว่าจะเสียบเข้าได้เนี่ย
เอาเทปปัญหายึดไว้ก็ไม่ไม่ดี
เออเนี่ย เออทำไมทำไมไม่รู้เนี่ยดู
<laughs> โอเคพี่นัท
มาดูจอมาดูจอมาดูจอ
นี่
อันนี้จอก็ประมาณนี้
ชิปไม่ใช่จอสี
ใช่จอจอ
อ่า
mt ศูนย์ สาม ครับ
ใช่เหรอ <laughs> mt ศูนย์สามก็เป็นเยอะเหรอ
เพิ่มเกียร์เข้ามา คล้ายๆกันคล้ายๆกันเหมือนพวกอาร์สามอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่รถพี่ดีนะมีเกณฑ์น้ำมันบอกอะ
ใช่มีเกบอกไอ้ขีดเนี้ยขีดน้ำมันเนี่ยวิ่งได้นานมากเลยนะแต่ไอ้ไอ้เนี้ยแป๊บเดียวเอง
ใช่เหรอ
ทันใจเลยแหละ
หมดพวบเลย
ใช่หวบหวบหวบเลยอ่ะไม่รู้ไม่รู้จะซดไปไหนอันนี้ผมจับทิปไปเมื่อวานนะนี่หลักฐานนะมีนะเกือบหกร้อยนะ
อ่าเนี่ยนะนะจับที่ไปเมื่อวาน
ใช่ นี่
เกือบหกร้อยโลนี
นี่ เจ็ด่จุดหกโลลิตรครับไม่ได้โม้นะครับ
แล้วปกติโหมดเปลี่ยนโหมดการขับมีมันมันเกี่ยวไหมกับค่าน้ำมัน
เหมือนกันลองมาแล้วครับ
ลองมาแล้วใช่ไหมก็คือจะเปิดโหมดหนึ่งโหมดสองคิดว่ามันจะประหยัดมันก็ไม่ประหยัด
อืม เหมือนกันใช่เหมือนกัน
เท่านี้เหมือนเดิม
ใช่นี่อันนี้ วิ่งไปหมื่นแปด
อืม
ใช่ได้รถมาสองเดือนเองหมื่นแปดแล้ว
อืมเร็วจัง
หมื่นห้าใช่
<laughs> แต่จอก็ประมาณนี้แล้วนี่คือปุ่มอะไรนะไอ้ปุ่ม
ใช่ประมาณนี้ อันไหน
เนี่ยอันนี้ของตัวเนี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เวลาครับอันนี้เวลาสมมุติว่าเราจับทิปมาอันนี้เราก็กด
reset
แล้วก็จะ reset
อ่า
ปึ๊บอ่าใช่หลายอย่างก็ทำได้ประมาณนี้แหละปุ่มก็ทั่วไปครับไม่มีอะไรมาก
โอเค
ก็มีไฟบอกเกียร์อันนี้อุณหภูมิอันนี้จอดเฉยๆเนี่ย
อืมอันนี้จอดเฉยๆนะอุณหภูมิแปดสิบเจ็ดร้อนจัง โอเค แล้วการสะบัดอยู่ตรงไหนอะพี่
การสะบัดอยู่ใต้แผงคอเลยนี่อยู่นี่
อ่าเป็นของยามาฮ่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ตรงรุ่นมันไฟฟ้านะไฟฟ้า
อืม อ่าไฟฟ้าคือปกติตัวพันมันจะมีการสะบัดหมดละ
ใช่เดี๋ยวนี้มีหมดแล้วครับ
อืมเพราะว่าไม่มีแย่แล้ว
ใช่อยู่ใต้แผงคอหมดดีกว่าด้วยนะเวลาอยู่ใต้แผงคอจับได้ดีกว่า
แล้วเบาะเป็นไงนิ่มไหมพี่
อันนี้เบาะผมต้องพูดก่อนเลยว่าเบาะอันเก่าเลวร้ายมากครับ
ใช่เหรออันนี้ไม่ใช่เบาะเดิม
เลวร้ายมากไม่ใช่เบาะเดิมอันนี้ผมต้องเปลี่ยนเบาะอันเก่าเลวร้ายมาก ถ้าถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะอันเนี้ยมันยังขยับได้นิดนึงนะ
อ่ะ
อันเก่านี่คือแบบกึกกักกึกกักกึกกักอย่างนี้เลยนะไม่แน่นครับมือดึงก็หลุดได้
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ อันนี้คือแบบ มันต้องเปลี่ยนจริงๆมันต้องเปลี่ยนจริงๆไม่งั้นเปลี่ยนอยู่ไม่ได้
อ่าแล้วนี่คือเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นของแต่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้ตรงรุ่นเบิกศูนย์ครับอันนี้เบิกศูนย์
อ๋อ อืมเบิกศูนย์เบิกก็คือเป็นเบิกของแต่ง
ตรงรุ่น ใช่ ใช่ใช่ใช่ตรงรุ่นใช่มาถึงก็ใส่ได้เลย
อ๋อ อืมเขาน่าจะถามพี่นะพี่เปลี่ยนทำไมวะ
ต้องเปลี่ยนครับถ้าใครขี่ต้องเปลี่ยนจริงๆ
เออแต่บอกคน
ฝรั่งอะไรเปลี่ยนทุกคนฝรั่งเปลี่ยนทุกคน
อะไรนะ เปลี่ยนทุกคน
ใช่ฝรั่งอ่ะเปลี่ยนหมดเลยไม่มีใครขี่เดิมเลยฝรั่งอ่ะ เขาบ่นกันหมดเขาด่ากันเละเทะหมดเลยเรื่องเนี้ย
คนซ้อนเป็นไงบ้างพี่
ก็ บางคนก็บอกนิ่มบางคนก็บอกแข็งครับผมว่าน่าจะแล้วแต่คนมากกว่า
อืม
ใช่แล้วแต่คนชอบ
แต่เบาะมันแลเล็กมากนะเนาะ
ใช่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 
เหมือนนั่งเหมือนจะตกอ่ะ
แต่มันมันหนามากเลยนะดูสิเนี่ย
อืม
เกือบแบบ โอ้หนาอยู่
ที่จับไม่มีใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ไม่มีกอดคนขับอย่างเดียวอบอุ่นนิดนึง
อ๋อ ไฟท้ายกันนี่ไฟท้ายก็จะประหลาดกว่าชาวบ้านกันหน่อยนะครับ
ไฟท้าย อันนี้เป็นไฟท้ายเดียวกับ ตัว เอฟ แซด ศูนย์เก้า ครับ ตัว
อืม
ปีสิบสี่หรือสิบห้านี่แหละทำตัวพันมาก็เปลี่ยนให้หน่อยก็ไม่ได้เอาแหม <laughs> เหมือนกันเดะเลยเนี่ยเหมือนกันเดะเลย
จริงเลย อ่ะพี่ลองเปิดไฟหน่อย
เนี่ย นี่มันจะเป็นขีดอย่างนี้ ใช่พอกำมันก็จะเต็ม
อ่า
นี่มันก็จะชัดๆหน่อย แจ่มนะกลางคืนเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่มองสวยเลยนะ
แป๊ดเลยกลางคืน
เอกลักษณ์ด้วยผมว่า mt10 อ่ะ
ใช่
แล้วก็ของแต่งกันพี่นัทของแต่งปกติ mt10 แพงปะ
ก็ โหสตาร์ทแบบพัน up ทั้งนั้นเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ แต่ละชิ้นก็คือแพงมากแพงมากเพราะว่า
แพงเอาเรื่องแพงตามคลาสเนาะ
ใช่ก็ก็จริงแหละแต่ว่าถ้าเทียบกับคลาสอื่นของมันหาง่ายกว่าครับอันนี้มันหายากมาก
เออแล้ว mt10 ของหายากใช่ไหม
ใช่หายากหายากแต่หาได้ถ้าเราพยายาม ใช่หาได้หาได้หายากแต่หาได้ครับ
ไอสั่งนอกเยอะกว่าปะ
ใช่ใช่ใช่มันส่วนใหญ่ต้อง import
อย่างเบิกเบาะเท่าไหร่นะพี่
เบิกเบาะตัวนี้นะ หมื่นสามครับ
ของศูนย์
เบาะอย่างเดียว import แต่มันเป็นเบาะ comfort ไงมันเลยแพงครับไม่รู้แพงอะไรหมื่นสามแพงเหลือเกินชิวหน้าอันนี้สี่พันครับ การ์ดแฮนด์เห็นอย่างนี้นะแปดพันหนึ่งครับอันนี้ไม่ได้โม้นะเนี่ยอันนี้
ของแท้
import มาจาก ฮอลแลนด์ครับ
อ๋อ
มาจากฮอลแลนด์แปดพันหนึ่ง แปดพันหนึ่งร้อยบาทถ้วนเลยใจร้ายมากเลย
แล้วอย่างท่อเนี่ยถ้าผมอยากได้ท่อ mt10 มา
ถ้าอยากได้ท่อถ้าตั้งแต่ปลายถึงแค่ไวไปนี่นะครับ
อ่ะ
ประมาณหกหมื่นห้านะ
โอ้
ใช่ถ้าเป็นของ Akrapovic นะ
เอาแบบของมีแบรนด์อะ
ใช่ใช่มีแบรนด์ใช่ Akrapovic ก็หกหมื่นห้าครับเกือบเจ็ดหมื่นใช้ได้อยู่ถ้า full ถ้า full ทั้งเส้นก็เก้าหมื่นหกเอาเรื่องอยู่ใช่แต่แล้วเราเราต้องสั่งด้วยนะของมันแทบไม่มีเลยใช่
แพงจัง แต่นี่พี่คือไม่เปลี่ยนท่อ
ก็
อย่างนี้
มีแผนว่าจะเปลี่ยนอยู่ครับอยากเปลี่ยนอยู่เหมือนกันใช่ใช่
อ๋อ แต่เสียงก็คล้ายๆ อาร์ วัน เลยใช่ไหม
ใช่คล้ายกันเลยแต่ว่าอันนี้ดุดันมากดุดันกว่า
ใช่เหรอ
ใช่ผมรู้สึกว่าผมเคยฟังอาวันนะมันจะเป็นเหมือนกับว่า เด็กหนุ่มวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวนี้เหมือนคนแก่ที่บึกบึนเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมใส่เสียงแล้วแบบพี่นะทำท่าบินนะ ข้อดีข้อเสียกันพี่นัท
ข้อดีก็ขับขับดีครับนิ่มสนุกขับในเมืองง่ายรถก็พลิกง่ายเบาอะไรเงี้ยเวลาขับนะครับ balance มันค่อนข้างวางมาโอเคอยู่ใช้ได้อยู่ใช่ประมาณประมาณนี้ครับ
แล้วข้อเสียพี่ร้อน
ร้อนกินน้ำมันขี่แล้วเหนื่อย ขี่แล้วเหนื่อยมาก
<laughs> ขี่แล้วเหนื่อยนี่คือยังไงนะ
คือ ด้วยความที่ว่ามันเป็น naked นะแล้วเครื่อง ซี พี โฟร์ ครับรู้กันอยู่แล้วว่าขี่ยากแล้วเหนื่อยมากใช่
อืมมันมันดึงใช่ไหม
ขี่ยากแล้วเหนื่อยมากช่วง ใช่ช่วงเกียร์หนึ่งเกียร์สองอย่างเงี้ย ปล่อยคลัตช์ก็คือแบบอยู่อย่างนี้เลยตึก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 อย่างนี้เลยใช่ด้วยเครื่องมันอะไรมันอย่างเงี้ยใช่
อืม
ขี่ยากครับขี่ยากเหนื่อยขี่ยากเหนื่อย
อืม แล้วก็ไอ้เบากุญแจอีกที่ทำมาไม่ตรง
ใช่อะไรก็ไม่รู้ยามาฮ่าเนี่ยอยากจะแปลกกว่าชาวบ้านอืมใช่มันแทบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะที่ผมเห็นที่เขาขี่กันแทบไม่มีเลยที่มีปัญหาเรื่องมัดไฟกันผมคิดว่าน่าจะเอาไปทำกันมากกว่าเอาไปแฟดเอาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เบาะอีกเออ
service ไม่ถึงรถมันอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
ถ้าขี่เดิมๆไม่มีอะไรหรอกน้ำดันที่อาวันเขาเป็นกันนี่ก็ไม่เป็นมันก็มันก็มี oil cooler ช่วยนิดๆหน่อยครับอ่าแล้วก็มีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างคือผมเจอนะเจอกับตัวมันจะมีตัวน้ำหล่อเย็นที่ ยึดอยู่กับหน้าเครื่องเนี่ยตรงเนี้ยอุ้ยอู้ร้อน ร้อนร้อนร้อน นี่ตรงเนี้ยมันรั่วครับซีลมันเสื่อมสภาพเร็วไวเพราะมันอยู่หน้าเครื่องผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเอาไว้หน้าเครื่องทำทำไมก็ไม่รู้ถ้าถ้าคุณรั่วเราคือเพื่อนกันครับ mt แท้แน่นอน
service กันพี่นัท
อ่ะ service อ่ะโอเค
รอบเล็กรอบใหญ่
รอบเล็กก็มันใช้ สี่จุดหนึ่ง ลิตรครับรวมใส่ไปในกองน้ำมันด้วย ก็คือเราก็ต้องซื้อห้าขวดอยู่ดีครับ ตามสไตล์ Yamaha ซี พี โฟร์ อาร์ วัน ก็ใช้ห้าขวดเหมือนกันใช่
แล้วขวดหนึ่งไม่ใช่เล่นนะ
ใช่ขวดหนึ่งแพงมากครับหกร้อยถึงแปดร้อยเลยนะใช่แพงมากแล้วเราต้องซื้อห้าขวดอ่ะ ก็ถ่ายทีครั้งหนึ่งก็ ห้าพัน หกพัน ครับ
โอ้
เจ็บใช้ได้อยู่
เปลี่ยนทุกๆประมาณเท่าไหร่นะห้าพัน
เอ่อถ้ารักรถหน่อยก็ สามพัน โลครับเปลี่ยนทีนึงแต่ถ้าแบบไม่ซีเรียสอะไรก็ ห้าพัน โลเปลี่ยนทีนึงรอบใหญ่ก็ถ้าพวกตั้งวาล์วเปลี่ยนถ่ายของเหลวหม้อนงหม้อน้ำอะไรนี่ก็ service ใหญ่นะก็ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ครับ
สองหมื่น
ได้อยู่ ใช่เพราะว่ายามาฮ่าเนาะใครก็รู้แหละรู้ๆกันอยู่ยามาฮ่า
แรง
อืมถึงมันจะเป็นรถญี่ปุ่นก็เถอะก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่
เหมือนรถญี่ปุ่นที่อยู่ใน
ใช่ใช่ใครบอกยามาฮ่ารถผู้ดีไม่จริงครับไม่จริงแม่งเถื่อนครับไม่เถื่อนยามาฮ่ามันเถื่อนครับ
แต่อเมริกาเขาเล่นกันเยอะมากเลยเนาะ
เถื่อนทุกอย่าง ใช่ใช่เขาขี่กันเยอะฝรั่งบ้าครับมันชอบโอ้โหมันชอบเหลือเกินแต่เสียดาย
แต่ service ก็พี่อ่ะสำหรับในมุมพี่พี่ว่าแพงไหม
พอรับได้ครับ
พอรับได้ใช่ไหมแต่
พอรับได้อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้
สำหรับคนอื่นอาจจะบางคนอาจจะมองว่าแพงก็ได้เนาะ
ใช่อาจจะ ใช่แพงแพงแพงอาจจะมองว่าแพงใช่
อืม อ่ะแต่ข้อนี้ก็แล้วแต่คนนะว่ามุมมองมันเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่คนเลย
service ก็ประมาณนี้ส่วนไอ้พวกเปลี่ยนยางกับผ้าเบรกอะไรก็จุกจิกเราก็สามารถเลือกได้แต่ต้องบอกกันว่าถ้าจะมาขี่คลัตช์พันเนี่ยยางไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ
ใช่ก็จุกจิก มีให้เปลี่ยนเยอะ ใช่เปลี่ยนทีก็ไม่มีนะครับหกเจ็ดพันอ่ะ
หาไม่ได้นะ
<laughs> ใช่เป็นหมื่นเลยนะใช่
เกือบหมื่นหมดอะเกือบหมื่นไม่ก็หมื่นต้นหมดอะ
ใช่แพงแพงมากแพงมาก
แล้วยิ่งแบบคลัตช์พันที่เราต้องการยางดีๆไปแบบเทโค้งเล่นอะไรเงี้ยโอ้โห
ทำใจนิดนึง ใช่ ใช่ใช่
เท่าไหร่ top top แบบ
สองหมื่นได้อยู่ครับ หน้าหลังนะ
ใช่
รถยนต์ยังไม่ถึงเลย
<laughs> จริง รถยนต์แม่งยังถูกกว่าเลยอ่ะ
เออสี่ร้อยยังไม่เท่าไหร่รถยนต์อ่ะ
มา ลองกัน mt10 โอ้โห สูงจัง สูงมากเลยอ่ะ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ย นี่ผมเขย่งจัดอย่างกับขี่ อาร์ วัน อืม เสียงมันเหมือน อาร์ วัน เลยนะ แต่ท่อเดิมเสียงมันก็ดังอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ย อุ้ย พุ่งจัด แต่พอรถลอยตัวมันก็เบาแล้ว มันก็ไม่ได้แบบหนักอะไรแล้ว ถึงรถมันจะหนักนะ น้ำหนักต้องสองร้อยสิบ แต่ตัวผมมาขี่ผมนึกว่าแบบว่า <laughs> มดขี่ยานอวกาศอะ มันบิดสนุกดีว่ะ พวกตระกูล mt เนี่ย แต่มันดึงมากเลยนะเนี่ยสังเกตเวลาผมบิดคันเร่งดิ มันพุ่งมากอะ แต่รถมันแล balance ดีนะ แบบทรงตัวอะไรพลิกรถอะไรเนี่ย แต่เสียงท่อไม่ได้ลั่นมากนะ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนท่อเลย ถ้าเปลี่ยนท่อน่าจะลั่นกว่านี้ เกียร์หนึ่งจริงๆอ่ะทั้งมอเนี่ย <laughs> เกียร์สองคงไม่ต้องหรอกคุยคิดคงไม่ต้องใช้หรอก มันเหลือมากเลยอ่ะ แต่ feel น่าจะคล้ายๆ อาร์ วัน แหละ แต่หมายถึงว่าพอมันเป็น handlebar อย่างเงี้ย มันก็ต่างกันแค่ตรงนี้แหละ แต่เรื่องท้องเรื่องอะไรก็หนักกว่าได้มั้งช่วงตอนต้นตอนอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดึงมากเลยอะ แต่ขาตั้งแอบแลหายากนะ ขาตั้งมันติดกับไอเนี่ย พักเท้าเนี่ยอุ้ยบาดด้วย <laughs> อ่าอันนี้คืออีกหนึ่งข้อเสียนะครับที่ผมเจอ โอเคเลย ขับสนุกขับมันอ่ะพี่นัทแนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเล่น mt10
สำหรับคนที่อยากจะเล่นเหรอ
อ่า
ใจรักเท่านั้นครับ
ใช่ไหม
ถ้าคุณใจไม่รักพอไปศูนย์เก้าครับ เชื่อผมศูนย์เก้าขับง่ายครับสบายกว่าเยอะครับใช่อันนี้คือใจรักใจรักจริงๆ
อืม
ถึงแบบเอามาอย่างเงี้ยใช่ก็แนะนำครับ
อ่ะ แล้วถ้าคนที่อยากจะเล่นนะควรเล่นปีไหนดีพี่
ถ้าอยากเล่นก็เป็นไปได้ก็คือเอาพยายามหาปีที่มันล่าสุดที่มันเข้าไทยครับ มันจะอยู่ปียี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณนั้นครับใช่
อืม อ่ะแต่พยายามให้มีquickshift เนาะเพราะว่าตัวเก่าอย่างที่พี่นัทบอกมันไม่มี
ใช่ มันไม่มีใช่ มันไม่ให้มา
แล้วแล้วแล้วไอ้ตัวนี้มันก็ยังเป็น up อย่างเดียวด้วย
ใช่ อัพอย่างเดียวไม่ดาวให้ด้วย
<laughs>
อืม ใจร้ายเนาะ
แต่ทำได้ไม่ได้เอา
ทำได้ครับ ก็มีกล่องมาให้อะไรทำได้หมดเลย ตัวใหม่ก็มีให้นะ อัพดาวแต่ว่าเสียดายครับ ไม่ไม่เข้าไทย ไม่ผ่านมาตรฐาน
อ๋อ
ใช่เขาขี่กันอืมเขาขี่กันปียี่ห้านะ
เรามันแรง
โอ้โห เห็นเขาขี่กันอย่างโก้เลยฝรั่งอ่ะ ไอผมก็อิจฉานะ
เออเราก็อยากได้แล้วด้วย
<laughs> ใช่
เออก็ประมาณนี้ส่วนราคาก็อย่างที่บอกประมาณสองห้าถึงสามแสน
ใช่ประมาณนี้ครับ ใช่ใช่ในมือสองนะ ในมือสองตอนนี้หาได้แต่มือสองแล้ว
อ่า
มือหนึ่งหาไม่ได้แล้วแหละ
โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ mt10 ค่ะใครขี่อยู่เจอปัญหาอะไรที่พี่นัทเขายังไม่เคยเจอก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูรุ่นไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับไปละเจอกัน